โอเคครับผมหลังจากย้ายของแล้วครับตอนนี้ฉลองห้องใหม่ครับนี่ฮะย่างหมูครับผม หมู นะครับย่างหมูเมนูของเราย่างหมูนะครับวันนี้หนึ่งอย่างแล้วเดี๋ยวไปดูก่อนดูอีกว่ามีอะไรอีกครับหลังจากย่างหมูแล้วครับ
เนี่ย
ครับผมย่างหมูนะครับ
Let's go Let's go ครับ เบียร์เห็นโรงเรียนแล้ว
กำลังสวย
มัน
ชิมกัน
ไหม้แล้ว
ชิม ย่างหมูกินครับวันนี้ หลังจากช่วยย้ายห้องนะครับย่างหมูเดี๋ยวไปดูกันว่ามีเมนูอะไรต่อครับผม มากินย่างหมูกันดีกว่าวันนี้ ดีครับผมย่างกันไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลวกไส้ก่อนครับเดี๋ยวย่างไส้ด้วย ลวกไว้ก่อนนะมันจะได้โอ้โหกระทะร้อนๆขออนุญาตใช้มือจับนะครับผม ลวกไส้นะครับ
หลบนะหลบนะ เราไม่ใส่พวกตะไคร้
ลวกเราลวกเฉยๆ โอเคครับผม ลวก <coughs> ไส้ก่อนเดี๋ยวเราเอาไส้ไปย่างกันนะครับผมแป๊บนึงครับผมโอเคครับผม หลังจากเราลวกไส้
มาคุณเบียร์
แล้วนะครับ นี่ก็จะมา
อะไร
กลับมา
ย่าง
เฮ้ย
ไส้นะครับ
เอาว่าผมก่อนละ เดี๋ยวจะกลับแล้ว พรุ่งนี้หยุด
โอเคมาย่างไส้ครับผมวันนี้เมนูย่างไส้ย่าง หมูนะฮะ
เตาอบนี่แบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ไปนะฮะ
Daddy.
ปลาหมึกครับ
The
ปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้นะ เหมาตลาดมานะครับเนี่ยเหมาตลาดมา
baby.
ครับเหมาตลาดมีแค่นี้ ครับลวกอะไรครับ
ลงไปเล
บับ
ย อยาก
ลวกเราจะใช้เวลาลวกไม่นานนะครับ
เปีย
ใช้เวลาลวกไม่นานนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เนาะ ลวกไม่นานชั่วโมงหนึ่ง
โอเคครับผม เมนูของเราวันนี้ปลาหมึกครับผมปลาหมึกลวก น้ำจิ้มรสเด็ดครับผม ก็จะมีหมูย่างกับไส้ย่างครับผมเดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยครับผม โดยเชฟยุนครับคนเดิม
เรียหันมานี่
มาดิ
หันมาให้นาโนหน่อย เรียหันมาให้นาโนหน่อย
หั่นแล้ว
อารมณ์เสียแล้ว ของขึ้นแล้ว
หั่นกันเลยครับผมเดี๋ยวเราไปกินกันเลย
อันนี้หมูนะครับอันนี้เป็นหมู เขาเรียกว่า เป็นซี่โครงอ่อน นะครับ เวลาเคี้ยวแล้วมันรู้สึกมันกรุบกรุบกรุบ กรอบกรอบ อะไรเนี่ยเอียทำไม เอาเดี๋ยวชิมดิเนี่ย อะไร
มัน
ทำไมเมื่อกี้เอียด
เนี่ยมันมีกระดูก
กระดูกมันอร่อย
กระดูกไม่อร่อย
อร่อย
เหมือนข้าว ไม่มันเป็นตุ๊กตา
ต่อไปเป็นไส้ครับผม
นี่ฮะไส้อ่อนครับผม
ใช่ยังใช่ไหม
ลวกแล้วย่างครับผม
เดี๋ยวหารถดิ เดี๋ยวหารถดิ อุ้ย รถเดี๋ยวพ่อ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับผม
อยากมากิน มีต้นไม้กินเลยอุ้ย
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีอยังเป็นทางการนะครับผม
ไม่ใช่
วันนี้หลังจากเราย้ายของ
แล้วเรือออก
พวกเสื้อผ้าเครื่องใช้มาย้ายบ้านให้เพื่อนที่ทำงานด้วยกันแล้วครับผม เราก็มีกิจกรรมนิดหน่อยครับผม
เรือเนี่ย
ก็คือมากิน
โอ้
นี่ฮะ
นี่
นี่ฮะปลาหมึกล้วนปลาหมึกครับผมต้มปลาหมึก
ไว้นี้
ฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อย่างกับไส้ย่างครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับผม มา หั่นเรียบร้อยแล้วครับผม
มารีวิวนี้ก่อนรีวิวนี้ก่อนดิ
เนื้อย่างซี่โครงครับหัว
โอ้โหนี่จริง โอ้โหจริง
จับมันทับมือเลย
ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ค่ะลูก เนี่ย
โนกิน
แล้ว
โนกินไหม กินไหม
โน่
เดี๋ยวไว้
บึ้งบึ้งบึ้ง
อันนี้
เมียมัวใส่เลย
ไปละ
เดี๋ยว
18 บาท
ดูหน่อย โอ้
เฮ้ย ไม่ได้เปิดลองเลย แต่จะลองที่ อันนั้นนั่นแหละ
ติดจะได้ ใส่หมูใส่หมู ใส่อ่อนใส่อ่อน
ทีแรกวันนี้ตั้งใจว่าผมจะไปหาใบเลื่อยแล้วผมจะมาทำมีดวันนี้ ไว้มาหาซื้อมีดใบเลื่อยไม่ได้ก็เลยไม่ได้ทำ
เลี้ยว
ว่า
ว่าเป็นตัวเอ้ย สุดยอด
ตัว
เป็นตัวเลย
ขอพี่หนวดได้ไหม
<laughs> เป็นตัวนี่เต็มปากเต็มคำ
นวลมึงนวลมึงครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ค่ำคืนตอนนี้เวลา 2 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ หลังจากเราย้ายห้องกัน นะย้ายจาก ที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งนะครับผม ก็ สังสรรค์กันนิดหน่อยครับหลังจากย้ายห้องแล้ว มีเนื้อย่างมี ไส้ย่างมีปลาหมึกลวกครับผม
เลี้ยว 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 ไปมาดิ
อย่างนั้นแหละ
เป็นน้ำตัว
เลี้ยวบอกดูดิเลี้ยวหน่อยบอกนี่ ครับสวัสดีครับ ดูดี ดูดี ดูดีดูดี สวยเนี่ย
โอเคครับชิวๆด้วยกันครับผมวันนี้ ย่างหมึกครับผม
ปิ๊ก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  ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
3 4นี่
เฮ้ย หมดนี่ โอ้หมดเยอะเนาะ แรง เอาดิ ดีมาก
มันมองไม่เห็นคนเนี้ย เห็นแล้ว
เห็นยักษ์
มองกล้องหน่อย
ฮะ เห็นยัง
บอกคนนี้ดิมองกล้องดิ
มองกล้องแล้ว
บอกดิ บอกดิแล้วบอกคนนี้ดิ บอกดิไม่บอกคนนี้ดิ บอกคนนี้ บอกดิ บอกดิ
อย่าไปจับกล้องพอแล้ว มานั่งนี่
มองไม่เห็นคน เดี๋ยว มองไม่เห็นคนเนี่ย
ถ่ายเลย
ถ่าย
เอ๊ะมองไม่เห็นคน มองไม่เห็นอยาก
มาครับกินด้วยกันครับผมวันนี้
ไม่กิน
ลวกปลาหมึกครับผม
ถูกต้องถูกต้อง
เป็นปลาหมึก หมึกกระดองอะน่าจะเป็นหมึกกระดองนะครับผม
กระดองเหรอ
ก็
ไม่เอา
ใส่ย่าง
บอกคนนู้นดิ
นะครับ
มองกล้องไง
แล้วก็ซี่โครงย่างเนื้อย่างโอเคครับผม
มองกล้องไง ลุงเบี้ยว
วันนี้หลังจากเรา
เบี้ยว เบี้ยวดูนี่
ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับผม
นี่มันยังไง
ย้ายของ จากบ้านนู้นมาสู่บ้านนี้นะครับผม
นี่
ก็จะมีเมนูเล็กๆที่เรากินกันนะครับผม
เบี้ยวดู
หมดเลย
เป็นไหมล่ะ
ไม่เล็กละ
นะฮะก็ใช่ โอเค ก็จะมีปลาหมึกลวกครับผม แล้วก็
ลงเดียวคอยดูนะ
ไส้แล้วก็ซี่โครงครับย่างครับ
เบี้ยวนี่ นี่มันยังไงล่ะดู
น้ำจิ้มอร่อยๆนะครับผม
นี่ถกขึ้น
แซ่บๆนะฮะ
เป็นยังไง
นี่ครับผม ก่อนจบคลิปนะฮะ นี่
ก่อนจบคลิปนะครับพี่น้อง
ครับผม
นะฮะ ปลาหมึกตัวขนาดนี้
ซิง เฮ้ยเข้าไป
ครับไม่รู้จะเห็นหน้าผมหรือเปล่านะ
ซิง หัวขึ้น
มาแล้วครับพี่น้อง นะครับจัดไปเต็มๆ
ปลาหมึก จิ้ม น้ำจิ้ม
เอาเป็นตัวครับเราไม่หั่นครับเราเน้นเป็นตัว เอาแบบตาเลือกกันเลยทีเดียวครับพี่น้อง
ลุงเบี้ยขออยู่นะ ยัง
หนวดครับหนวดปลาหมึก
ยังไป เบี้ยเบี้ย นี่ เป็นยังไง หกขึ้นใช่ไหม
เป็นไง จีจ๊าด ขึ้นสมอง
ซีดปี๊ด ขนลุกเลยพี่น้องเลย <laughs> โอ้สุดยอด
นี่ถกขึ้นได้ นี่
เสียบไรครับเสียบไร
ซี่โครง
เบี้ยวเบี้ยว
ได้ปล่อยพลังเหรอ
นี่หายเร็ว
โอเคครับผมจบคลิปด้วยเพียงเท่านี้นะครับผม
นี่หาย
สวัสดีครับ
หาย
ครับ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องทวีลาภและช่องบ่าวยูนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ